เพื่อน สวัสดีครับศูนย์เรียนรู้อวรรณรัฐ ดูไก่เขาทำสิ เนี่ยกกกอไผ่ เขาไข่ตรงนี้ ที่เห็นเห็นน่ะ6 ใบอ่ะ ไข่เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเพิ่งได้ยินไก่ร้องวันนี้เลยเดินมาดู โอ้ไอ้หนู ทำไมมาแอบไข่กันอย่างนี้ฮะ มาแอบไข่อย่างนี้เลยเหรอ เอามากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลย โอ้ มีไข่ตรงไหนอีกไหมเนี่ยฮะ ตรงนี้มันเหมาะนะมันเป็นมุมเลยนะ โอ้โห
ขโมยไข่ไว้
ไปเลยโน่นโดนขโมยไข่แล้วไปพ่อไข่ไป ไปพ่อไข่พ่อมึงจะเอาไข่แล้ว
6 ใบ
พ่อมึงจะเอาไข่
ดูลูกนี้
เอ้ย ลูกเล็กด้วย
ไข่ไม่สมบูรณ์
มันเพิ่งไข่ใหม่ว่ะ
ไข่ใหม่ๆเลยนี่ไข่นานที่ไหนเนาะ
ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันนอนมันได้ ฉุกเฉิน
ไม่ใช่ของ
มานี่มาลูกมา
ไปนู่นไป
มากุ๊ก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 
เห็นกระมังไม่
มามามากุ๊ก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  มามากุ๊ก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  กุ๊ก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 มา มานี่มากุ๊กกุ๊กมานี่มา กุ๊กกุ๊กกุ๊กมานี่มากุ๊ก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 มานี่มากุ๊ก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 มานี่เร็วเร็วจะไปละมามา เออ มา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  กอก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  วันนี้ โดนขโมยไข่ไปแล้ว โดนขโมยไข่ไปแล้ว อ๋อไปได้ตัวอะไรกินวะน่ะ ประตูอย่างดีโอ้โห แล้วก็ทำสูงอีกต่างหากครับเนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่คือเปลือกต้นยูคา ยูคาต้นใหญ่ เดี๋ยวจะเอาไปทำเชื้อไฟ นี่แหละของดี ของดี สำหรับจุดเตา ถ่าน มีบางคนเขาเอายางรถยนต์ เอายาง รถ มอเตอร์ไซค์อ่ะเอามาจุดโอ้โหเหม็นจะตายไม่รู้เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง เออ นี่ เอาไว้ทำเชื้อไฟ อันนี้ร้อนแล้ว ขี้เถ้า น้ำขี้เถ้า ตั้งไฟไว้เมื่อเช้า นี่ผลผลิตไก่ วันนี้ก็ เตรียม กินปลา ปลาอะไรวันนี้ สองตัว วันนี้ก็กินได้ทั้งวันเลยตัวหนึ่ง สามมื้อสบาย ทอดแล้วก็ซดน้ำกิน เดี๋ยวไป เติมไอ้นั่นไว้ก่อน นี่คือมะขาม เอา หมักไว้2 วัน 3 วันแล้ว แล้วก็ผ้าคลุมไว้ โอ้โห ต้องเอาน้ำลดให้ดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยว ล้างมันเลย เดี๋ยวเน่านี่ นี่นะครับการล้างเม็ดมะขาม มะขามมันต้องเอาน้ำราดอย่างนี้เลย ล้างให้สะอาด เดี๋ยวมันเน่า เดี๋ยวเม็ดเน่า ล้างแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิม ผ้าคลุมไว้ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันเนี้ย เติมน้ำไว้ไง